ไม่เป็นไรหรอร้านนี้ก็ได้ไหมครับ มันเมาแล้วจะแฟนกับแฟน งานเด็กของพี่มันไม่เร้าใจแล้วเหรอผมจะต้องขับรถไปเที่ยวแฟนกูอะเร้าใจกว่าแต่คุณลองงั้นก็หางานใหม่ๆที่มันน่าสนใจกว่านี้เลย พอแล้วผมรู้ว่าพี่มีเหตุผลแต่ผมไม่มีสิทธิ์จะโกรธผมเป็นแฟนพี่นะ เป็นแฟนกันก็ต้องเชื่อใจกันทุกอย่างไม่ใช่เหรอ ผมก็แค่อยากเป็นคนที่คุณพูดด้วยได้ทุกเรื่อง ผมเห็นอนาคตนี้มาแล้ว เรื่องใหญ่ขนาดนี้ แกไม่คิดจะบอกฉันสักคำเลยเหรอ
ถ้าเราสร้างทักษะพิเศษเหล่านี้ให้คนของเราได้
มันคือการวิวัฒน์ของพลังในตัวของเจฟ
ทั้งการสะกดจิต อ่านใจ
หมายความว่าถ้าคนที่เจฟเห็นในเซนส์เจ็บ เจฟก็จะเจ็บด้วย
เราจะสร้างอาณาจักรใหม่
แล้วถ้าคนคนนั้นตายล่ะ เจฟก็มีสิทธิ์
ผมไม่อยากตาย
งั้นทางเดียวที่เรามีก็คือยาสลายทักษะ
ผมชอบกลิ่นนี้เวลาอยู่กับตัวคุณ เวก็สุดเหมือนกัน
ไม่ต้องให้ผมบอกคุณกี่ครั้ง ก็เลิกทำตัวเป็นคนตายสักที
เลิกนิสัยลังเลได้แล้ว ช่วยชัดเจนว่าคุณคืออะไรได้ปะ อกหักจากคุณพีทเหรอ หรือแค่แอบรักเขาข้างเดียวอยู่
ทำไมคุณต้องทำตัวเหมือนคุณตัวคนเดียวบนโลกวะ เราอยู่ด้วยกันนะเว้ย
พี่ไม่ได้ชอบมันนี่จริงๆใช่ไหมครับ จะเรื่องแข่งรถหรือเรื่องพี่เบบกูก็ชนะหมด
มึงฟังกูนะเว้ยไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นมึงห้ามแพ้ไอ้เด็กห่านี่เด็ดขาด
ชาลี ถ้ามึงจะขับรถตามใจตัวเองไม่สนใจแผนที่คุยกันไว้แบบนี้ ไม่ต้องมีกูเป็นกัปตันทีมก็ได้มั้ง X Hunter เราเล่นกันเป็นทีมนะเว้ย
พอดี
เป็นยังไงบ้าง เหมือนได้ร่างกายใหม่เลยไหม
การแข่งรถคือความฝัน แต่ชาลีคือชีวิตของกู
โอ้เสียงต้อนรับ สิบสาม นักแสดงนำนะครับจาก Pit Babe สอง โอ้โห มาแล้วกันทุกคนแล้วนะครับ พวกเราขอเสียงหน่อยแล้ว สวัสดีครับ โอ้โห แต่ละคนสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะฮะ เชิญครับ เชิญครับ โอ้โห แต่ละคนมานี่ด้วยชุดที่รู้เลยว่าอยู่ในเรื่องเลย
พี่เป้ชุดแข่งอยู่ไหนฮะ
โอ้โห ไม่ทันได้แข่งด้วยนะฮะ ไม่รู้จะแข่งรถหรือแข่งรักดีตอนนี้ แต่ในเรื่องนี้รู้สึกว่าแข่งรักกันเหลือเกินว่าแต่ละคู่เนี่ยนะฮะ เป็นไงบ้างฮะ ได้มาพร้อมหน้าพร้อมตาอย่างนี้ทั้ง สิบสาม คน
แหมเอาจริงๆนะ
ฮะ
ตื่นเต้นมากเลยพี่ครั้งที่แล้วที่เรามาเนี่ยคือมันยังเพิ่งเริ่มต้นแต่ครั้งนี้เป็นซีซั่นสองไม่คิดว่าจะเกิดขึ้น
อ่า ครับ เออ
ก็ได้มาอยู่ตรงนี้อีกรอบนึงก็ถือว่าดีใจมากๆครับผม
โอเคนะครับผมจะทบทวนความทรงจำของทุกๆคนกันหน่อยนะครับว่าใครรับบทเป็นอะไรกันบ้างนะครับแนะนำตัวกันสักหน่อยแล้วกันนะฮะโอเคครับ
สวัสดีครับผมชาลีนะครับอ่ะอ่ะงั้นสวัสดีครับผมเมียชาลีก็ได้ครับ
อ๋อ
โอเคโอเคอ่ะแล้วหนูเป็นอะไรครับ
สวัสดีครับชาลีครับงั้นผมก็ต้องเป็นผัวพี่เบ๊บเลย
ความแซ่บของฉากนั้นเบอร์ไหนดีฮะในซีซั่นนี้
คือต้องบอกว่าของเราเนี่ยมันจะไม่แบบว่าดุเดือดอะไรเหมือนคู่อื่น
อือฮึ
แต่ว่าก็ไม่แพ้นะครับ
เฮ้ย
ต้องรอดูเลยครับ
โอ้โหน่าดูอีกแล้วนะฮะเอาขอเสียงให้กับคู่นี้หน่อยนะฮะสายลับกับพลครับอุ้ยอยากดูแล้วเนี่ยฮะอะไรนะฮะ
เขาขิงคู่อื่นมาก
ไม่แพ้ด้วย
จริงเขาบอกเขาไม่แพ้นะฮะมาถึงคู่นี้บ้างดีกว่านะฮะภูพาวเวอร์หรือจะพาเวลฟูดี
ว้า
อ่าเดียวนะโอ้คู่นี้ก็โอ้โหจากซีซั่นนั้นมันสุดมากเนาะซีซั่นที่หนึ่งนะฮะซีซั่นที่สองนี้ผมเห็นว่ามันมีตัวละครสำคัญมากมาเป็นตัวแปรด้วยยังไงฮะพอจะคร่าวๆได้ไหมคร่าวๆ
ยอด คือเริ่มซีซั่นมาเนี่ยเบฟกับชาลีเขาก็ได้อยู่ด้วยกันมาเป็นแบบสามีภรรยา
อ่า
เขาก็มีความรัก
อ่า
จาก sex partner ได้กลายเป็นคู่สมรส
อ่า
ยังยังยัง เขาก็อยู่กันมา happy เบฟเบฟก็มีทุกอย่างแล้วชีวิตก็สงบลงแล้ว
ครับ อ่า
แล้วก็มันก็มีเหตุการณ์บางอย่างที่เหมือนทำให้เราสองคนเนี่ยแบบว่าห่างกันรู้สึกห่างเบฟรู้สึกเหงา
อ่า
ต้องการชาลีมากขึ้น
มีช่วงเหงาด้วย
อ้อนเขามากขึ้นตามหา
อ่า
เออ
ป๊าป๊ามากขึ้นเป็นแมวมากขึ้น
เออ
และในช่วงที่เบฟเหงาเนี่ยก็ด้านมีคนใหม่เข้ามาในชีวิตเบฟ
เอ้ยคนใหม่ก็แซ่บเหลือเกินอยู่ตรงนี้
อะไรไม่รู้ trailer มันบอก
ปาโทนี่อ่ะได้ตุยไปแล้วด้วยเหมือนกันปาโทนี่กลับมาได้ยังไงครับ
อยากกลับมา <laughs> ก็เลยต้องหาวิธีกลับมา
อ่า
อ่าเพราะฉะนั้นแต่ว่าการกลับมาของโทนี่อ่ะมันเป็นมันเป็น secret อย่างหนึ่ง
ครับ
ผมไม่สามารถ spoil พวกคุณได้ แต่ว่าการกลับมาครั้งนี้โทนี่ในครั้งนี้ผมว่าคุณจะรู้จักเบื้องลึกที่ซีซั่นหนึ่งไม่ได้เล่าเลย
อุ้ย
กลับมากลับมาแล้วกับ Pit Babe สองเป็นไงบ้างพี่ชอตสำหรับซีรีส์เรื่องนี้
วันนี้เราก็กลับกันมาแล้วนะคะสำหรับ Pit Babe สองนะคะ หลังจากที่ได้สนุกสนานกับ Pit Babe หนึ่งไป ห่างกันมาประมาณสักปีหนึ่งแล้วก็กลับกันมาอีกครั้งหนึ่งก็สนุกกับบรรยากาศเดิมๆแต่ว่าเป็นเป็นการทำงานในช่วงปีหนึ่งที่ผ่านมาที่ค่อนข้างโหดมากนะคะสำหรับพวกเราก็จะเป็นเอ่อเรื่องราวของ Pit Babe สองที่มีอะไรเพิ่มเติมขึ้นมามากมาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแข่งรถที่ยังคงอยู่ เรื่องของความไซไฟเกิดขึ้นความมหัศจรรย์ต่างๆ แล้วก็เส้นรักของหลาย ๆ คู่ทุกๆคู่ที่มีเพิ่มมากขึ้นค่ะ
เห็นบอกทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างในเรื่อง level up กันหมดเลย
level up ทุกอย่างค่ะ
เป็นไงบ้างกับการที่เราต้อง level up รวมทั้งงบประมาณด้วย
เหนื่อยสิคะ <laughs> เมื่อกี้ไปพูดบนเวทีบอกว่าเงินยังเหลือเนี่ยความจริงหมดไปตั้งนานแล้ว
ประชดตัวเองไปอย่างนั้นแหละ
กับกับการทำงานเป็นไงบ้างพี่ชอบมันต้อง level up ทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ย
คืออย่างที่บอกค่ะ ตั้งแต่เราตัดสินใจว่าเราจะมี Pit Babe สองตั้งแต่ตอนที่เริ่มคุยกันกับน้องนักเขียนจนกระทั่งทำบทจนกระทั่งเข้าสู่ขั้นตอนการถ่ายทำมาจนกระทั่งถึงวันนี้ มัน level up ทุกอย่างจริง ๆ แล้วมันก็มันก็หนักหนามากจริง ๆ มันมีโจทย์อะไรเยอะแยะเต็มไปหมดเลยอะค่ะ เพราะว่าเราก็อยากทำให้มันสนุกขึ้น เราก็อยากทำให้มันแตกต่าง เราก็อยากจะทำให้มันไม่เหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยเป็นโจทย์ที่แบบเยอะแยะเต็มไปหมดเลยกว่าจะออกมาเป็นวันนี้ได้
เป็นตัวตั้งตัวตีหรอกจริงมันเป็นความคาดหวังจากกลุ่มน้องๆแฟนคลับที่ พอมันจบแล้วเราก็ไม่อยากให้จบ มันก็เลยเกิดเกิดมีไอเดียลองลองคิดกันดูไหมว่าถ้ามันกลับมาอีกครั้งมันจะเป็นยังไง แล้วเราก็พยายามขยาย ทุกๆอย่างไม่ว่าเส้นเรื่องความสัมพันธ์ของตัวละครทุกๆตัวในเชิงลึก แล้วก็ในเรื่องของเรียกว่า production อย่างเงี้ยการแข่งรถอย่างที่พีเตอร์บอกครั้งก่อนเราแข่งกันในสนาม คราวนี้เราจะกลับไปที่สนามเดิมๆมันก็มันก็ภาพมันก็จะออกมาเหมือนเดิมครับพีเตอร์ก็ทำการบ้านที่ confirm ว่าหนัก หนักจนพี่ก็เขินว่าแบบเออพีเตอร์เอางี้เลยเหรอครับอะไรเงี้ยเพราะว่าพีเตอร์เขามีภาพของเขาหมดแล้วอ่ะบางทีพี่ยังตามพีเตอร์ไม่ทันเลยอ่ะแบบพอพีเตอร์ขายว่าพี่จะทำแบบนี้นะแบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ยครับเราอ่ะแบบเออว่ะต้องบอก
ไงบ้างแค่สามห้าวิแรก
เออโหเราตรงประเด็นมาก
จำกัดความหรือนิยามยังไงบ้างห้าวินาทีแรกเลิก
ห้าวิ
ทันเหรอ
ซีนไหนซีนไหนครับ
แสดงว่า stop นะเนี่ย
stop stop ดูซีนไหนครับซีนไหนนะ
ห้าวิแรก
ห้าวิแรก
ไหนอะจำไม่ได้
ห้าวิแรกมันมันมีหลายช็อต
ที่มันเฮ้ออย่างเงี้ยเหรอ
เออมันมีหลายช็อต
มีมีมีอย่างนี้ด้วยนะ
ไม่คือคือประเด็น love scene นั้นอ่ะเราได้แบบทำการบ้านกันอย่างหนัก เพราะว่าเราต้องเปลี่ยนการเล่าเรื่องของ love scene ไปเรื่อยๆ แล้วก็มันจะพูดไงให้ไม่ spoil นะ
มันรอบรอบก่อนเป็นแสงสีรอบนี้อาจจะเป็นเอ่อเป็นพ็อปแล้วกัน
อ่ะอ่าอ่า
เปลี่ยนพ็อป
อันนี้พอมันเป็นแฟนกันแล้วเราพี่
ตัวละครเรายังไงบ้างว่ามันต้องขนาดไหนหรือว่ามันต้องยังไง มันจะต้องรักกันมากแค่ไหน
ก็
มัน
คน
พูดดีๆพูดกับอยู่เนี่ย
คนที่อยู่มาด้วยกันนานๆเนี่ยเขาก็มีความรักมากขึ้น
<laughs>
เวลาแบบว่าเรา เอ่อแสดงความรักเราก็ต้องแสดงความรักแบบนุ่มนวล
อืม
แต่บางทีมันก็มีความเป็นเบบเราก็ เอ่อแสดงความรักแบบ
แบบ
โหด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 เหมือนเดิมครับ
เหมือน เอ็น ซี รอบนี้มันจะมีความ มีเนื้อเรื่องนะมีแบบ
อ่า
สิ่งที่ เป็นแบบ inner อยู่ข้างใน
ครับผม
นอกจากแค่แบบ make love กันอย่างเดียว ก็อยากให้ลองติดตามแล้วก็ดูครับ เพราะว่า ก็ตั้งใจทำครับ
ก็ตั้งใจทำ
อย่างซีนอื่นล่ะอย่างซีนแข่งรถหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่มันมีความยิ่งใหญ่
ก็เอ่อครั้งนี้การแข่งรถก็เปลี่ยนเปลี่ยนใหม่หมดเลย เป็น setting ใหม่
สนามใหม่
สนามใหม่แล้วก็เป็นกฎใหม่ด้วย แล้วก็ผม ผมคิดว่าซีซั่นที่แล้วเนี่ยแข่งรถเยอะแล้วนะ แต่ซีซั่นนี้ก็เยอะเยอะกว่าเดิมอีก
เยอะกว่าเดิมโอ้โห
แล้วก็เรื่องเรื่องแบบเรื่องอื่นก็เติมเข้ามาด้วยแบบเยอะมากครับ
อย่างคู่เรามี spoil ไหมว่าคู่เรามีปมอะไร
ปมอะไรน่าจะเป็นเรื่องเวลาแหละ
เรื่องเวเรื่องเวลาที่น้องเบบเขาต้องการจาก
หลักๆอืม
พี่ชาลี
โอ
แล้วก้็เอ่อ มือที่สาม
เออ เออ
เรายอมรับแล้วเหรอ
เออ
อ่ะ
มีมือที่สาม
ก็เขาเหลียวสูงเราก็แบบ
อ่า
feel feel ก็เลยแฟดเลย
ได้ อืม
แล้วดูหน้าพี่ตัดด้วย
ฝั่งนี้อ่ะ
อ่ะให้ฝากคู่เราฝากคู่เราความเข้มข้น
ก็อยากจะ ฝากให้ติดตามกับชาลีเบฟแล้วกันครับ ว่าเขาจะแก้ปัญหากับบททดสอบชีวิตต่างๆ ที่เจอในเรื่องนี้ยังไง ก็ มีหลายตัวแปรมากมายที่เข้ามาทำให้เขาตัดสินใจแล้วก็ เลือกทางเดินกันแบบนั้นครับ
อ่ะมาอีกคู่หนึ่งนะฮะปิงกับนัทกลับกลับมาอีกที
หรือจะทำในที
ไปยังไงดี
ทำยังไง
ยังไงดี
ปิงกับนัทปิงกับนัทขยับมาลูก สลับสลับกับ
สลับสลับสลับ
วิวก็ได้
ชึบชึบ
ครับจะไม่ให้พูดยังไงดีแค่ผมเอ่ยปากก็ spoil แล้วครับ
พอ spoil ปิงต้องหันไปข้าง เส้นเรื่อง
แค่ผม เอ่ยปากทีผมก็ spoil
เส้นเส้นเรื่องเราเป็นยังไงเรากลับมายังไงให้ตัวละครตัวนี้
ก็ผมก็ยังอยู่ครับก็คือยัง
ยังอยู่
คือยังอยู่ ในฐานะเดิมก็คือเป็นสปอนเซอร์เป็นของ X Hunter แล้วก็ยังมีทำโครงการวิจัยอีกหนึ่งอันเพิ่มขึ้นมา ครับแต่ว่าเป็นโครงการที่ยังบอกไม่ได้ครับผม
แต่แต่เอาในเรื่องความรักล่ะยังไงคะยังยังรักเขาเหมือนเดิมหรือจะยังไง
ก็สำหรับคุณพีทผมว่าเขาก็เป็นคนที่รักใครแล้วเขาก็รักนานแล้วเขาก็ฝังใจนะครับ
นั้นละครับ
ก็เป็น character ใหม่ครับ ชื่อว่าคริส เป็นนักวิทยาศาสตร์ของคุณพีท
ทุกคนนึกว่าแบบเฮ้ยเวอร์ชันนี้จะมีการคืนชีพอะไรหรือเปล่า
เป็นคนละคนครับพูดพูดได้ว่าเป็นคนละคน เพราะว่าแซ่บกว่าเดิม
เอ
เพราะว่าในเวลางานเป็นนักวิจัย ส่วนนอกเวลางานเป็น sex partner
อันนี้การันตีได้ครับเพราะว่าเจอมาครับการันตีได้ครับ
เจอยังไงอ่ะ
กว่าเดิมครับ
แซ่บกว่าเดิม
เจอยังไงอ่ะปี
อะไรนะ
เจอยังไงอ่ะ
คืออะไรนะครับ
เจอยังไงเจอยังไง
เจอยังไงเจอยังไง
ก็อย่างที่เห็นใน teaser มีเจอในสระน้ำมีเจอในโต๊ะสนุกอะไรอย่างเงี้ยครับ เจอในร้านเหล้า
ภาคที่แล้วกับภาคนี้อันไหนที่อันไหนแซ่บกว่ากัน
คิดว่า
มันก็ต้องเป็นภาคนี้อยู่แล้ว
ภาคนี้
ก็แซ่บคนละแบบแต่ว่าภาคนี้แบบ location มันแบบ advance มากขึ้นเพราะว่าเรารู้แล้วว่าเขาชอบแทงสนุก เขาชอบว่ายน้ำเขาชอบดื่มเหล้าเออเราก็ไปให้เขาได้ทุกที่
เวลาเลิกงานเร็วกว่าเดิม
ก็แล้วแล้วแต่วันบางทีก็คือแรก ๆ อาจจะเลิกสองทุ่มหลังๆเหมือน เราอาจจะทำงานดี
ไม่ทำเลย
สี่โมงเย็นเลิกละพอพอ อี พี ท้ายๆปุ๊บอ๋อเที่ยง บางวันไม่ต้องทำงาน
ฝากติดตามด้วยนะครับกับ Pit Babe สองนะครับ ก็ยังมีพีกับนัทนะครับ ที่รับบทเป็นพีกับคริสนะครับก็ฝากติดตามพวกเราทั้งสองคนด้วย พวกเราเต็มที่กันมากๆกับบทนี้ก็อยากให้แฟนๆทุกคนเอ็นดูรักพีกับนัทด้วยครับ
รักแยกเป็นสามภาคเดียว
เอาจริงๆความสัมพันธ์ของทั้งสองคนนักแข่งกับนักฆ่าคือ character มันค่อนข้างที่จะแตกต่างกันอยู่แล้ว พอต้องมาอยู่ร่วมกันทั้งสองคนอย่างเงี้ยมันก็ มันก็ต้องมาลุ้นกันว่ามันจะไปทิศทางไหนได้บ้าง
ใช่ มันคน charac คนละ character อยู่แล้ว
ใช่เพราะว่าทั้งคู่ก็แข่งทั้งคู่ อีกคนก็นักแข่งก็มีความมุ่งมั่น อีกคนก็นักฆ่าก็มีความแบบเลือดเย็นอะไรอย่างเงี้ยครับก็ต้องไปลุ้นกันว่ามันจะออกมาในทิศทางไหน
ใช่
เอาไม่เอาไม่เอาไม่ขึ้นเราเป็น
น้องเทน
น้องเทน
เฮ้ยเป็นนี่พี่
มาแล้วนอนนอน low speed
ครับ ครับพี่
เราได้มีคู่
อันนี้เราคู่เราจริงๆใช่ไหมถ่ายจบแล้วคู่เราใช่ไหม
เฮ้ยคู่เลยฮะ
เฮ้ย
ถ้าอยู่ที่ว่าถามใครถ้าถามผมก็เป็นคู่เสมอ
เดี๋ยวพี่ถามพี่ปีเตอร์นะว่าเพราะว่าภาคที่แล้วเขา request เขาอยากได้มีคู่เราเราจัดใช่ไหมครับพี่
อ่ะขอบคุณอย่าง
พี่เต็มก็ไม่รู้ว่าคู่เหรออ่ะเป็นยังไงบ้างคู่เรา
ครับก็ผมว่าน็อตโซนิกก็เป็น เป็นคู่ เนี่ยน็อตโซนิกไงคู่กัน
เออ
ก็เป็นเป็นคู่ที่แบบเหมือนกับว่าเราเป็นเพื่อนกันแบบสนิทกันมากๆอะเวลาเราสนิทกันมากๆหยอกล้อกันไปหยอกล้อกันมาบางทีมันแบบ มันก็ลืมคิดมันมันก็แบบคิดว่าคงไม่ไม่คิดอะไรอ่ะแต่พอมันค้นใจดูมันอาจจะเจอแบบอาจจะแบบคิดกับเขาอะไรอย่างเงี้ยมันเป็น feel feel นั้น
ฝากเขายัง
เราไงฝั่งเราไงฝั่งเรา
แต่ถ้าส่วนในโซนิกเนี่ยครับก็ รู้อยู่แล้วว่าแบบมีใจให้การแต่ด้วยความที่น็อตเขาเป็นแบบนั้นนะครับแบบเป็นคนเป็นคนซึนๆแบบไม่รู้ว่าแบบควรจะเปิดเผยความรู้สึกยังไงเนี่ยแต่แต่ตัวโซนิกอะรู้อยู่แล้วว่าน็อตรู้สึกยังไง แต่ด้วยความที่มันเป็นเพื่อนกันนะครับมันมันไม่มันไม่กล้าที่จะพูดออกไปอย่างเงี้ยนะครับก็เลยแบบ มีความคลุมเครือ
มันพูดยากพี่คือว่ามันพูดไปเดี๋ยวเสียเพื่อนอีก
แล้วเราข้ามเส้น friend zone ยังไงอ่ะ
ก็นี่ไงก็นี่ซีซั่นนี้ไง ซีซั่นนี้คือ
ข้ามได้ข้าม
พยายาม พยายามที่จะข้ามเส้น friend zone ให้ได้
ไม่ถ้าภาคนี้ไม่ข้ามไม่ได้รอภาคสามซึ่งไม่รู้ว่ายัง
คือถ้าซีซั่นนี้ข้ามข้ามไม่ได้มันก็จบแล้ว จบแล้วไม่เหลือแล้ว
นี่สัมภาษณ์นอตโซนิกหรือไมเคิลท็อปเทน
ก็ไปข้ามในนาริน
ก็เลยเป็นโซนิก
ครับ
เราเป็นใครตอนเนี้ย
เป็นนอตเป็นนอตครับนอตครับเป็นนอตครับเป็นนอตครับ
ถ้าพี่เบฟสองยังข้ามไม่ได้ก็สิงสารา
เออข้ามต่อ
คือภาคนี้คือ real เลยหมายถึงเอาชีวิตจริงไปเล่นเลย
ไม่ใช่ มันก็มีบทอยู่
นี่
มันมันมีบทอยู่ด้วยความที่โซนิกเขาไปเรียนที่ต่างประเทศเนี่ยปารีสปารีสก็ร้อนเหมือนเดิมอะ
เราเลยต้องกลับมาพร้อมแฟชั่น
ก็กลับมาครับกลับมาเพราะว่าแบบต้องการคำตอบแหละว่าแบบ
คิดถึงนอตไงกลับมาคือคิดถึงนอตกลับมาอยากกลับมาหานอต
ดูหน้าดูหน้านะ
คือคือโซนิกเขาชอบบอกว่านอตเนี่ยปากไม่ตรงกับใจคิดไม่กล้าพูดอะไรแต่โซนิกก็ไม่กล้าพูดเหมือนกัน
แต่ได้พูดนะเรื่องนี้
พูดเยอะ
พูดพูด
พูดมาก
ถ้าพี่ถามมาคู่เรามี เอ็น ซี ไหม
อุ้ยอุ้ย
ไม่ไอ้พี่ถามมันต้องนะพี่ เอ็นถาม
ต้องบอกว่าคู่เรา ก็มีให้ลุ้นอยู่ครับว่า
ครับ
จะออกมาในรูปแบบไหน อาจจะไม่ถึง
มีหรือไม่มี
กำลังกำลังอ้อมโลกเลยอะ
มีไหม
ผมไม่อยากพูดเลยแบบว่าเดี๋ยวบอกแล้วเดี๋ยวมันเดี๋ยวเดี๋ยวผิดหวังหรือเดี๋ยวแบบ อะไรอย่างงี้ไงเดี๋ยวแบบเฮ้ยมันต้องลุ้นอ่ะ
มันต้องไปรอ
ต้องรอดูต้องรอดู
ถ้าพูดไปเลยเดี๋ยวพี่ปีเตอร์ตัดทิ้ง
อ่ะให้ฝากคู่เรา
ครับก็
ไม่ก้าว
คือผมผมคือผมเชื่อว่าคนในคนทั่วไปเนี่ย ติดอยู่ใน friend zone เนี่ยผมว่าหลายคนที่แบบเฮ้ยหลงรักเพื่อนตัวเองอะไรแบบเนี้ย อ่าก็คือว่าอยากให้ อยากให้ทุกทุกคนนะครับก็แบบว่าให้กำลังใจนอตและโซนิกด้วยนะครับว่าสามารถ ก้าวข้ามเส้น friend zone นี้ได้ไหม
ได้หรือเปล่า
อืม
เอาป๊อปกะลีมาครับ
อ่ะแป๊บนึงนะเสื้อปารีสเราโดนไหม
ยาวเลยนะขอโทษ
เสื้อปารีสเสื้อปารีส
สะบัดเลย
คู่นี้แหละ
ครับผม
ความร้ายของเรื่องมาล่ะ
ความรักเลยเหรอ
ความร้ายเราร้าย
ร้าย
อ่ะเส้นเรื่องของเราของพวกเราเป็นไงงานป๊อปกะลี
เฮ้ยซีซั่นนี้มีคอมเมนต์กันนะ
เขาถามมาคู่
ไม่ไม่ไม่ก็คอมเมนต์แบบคู่กันไง
อ่า
แววตากันไงอ่าต้องต้องรอดูว่าคอมเมนต์กัน
อ่าความเข้มข้นเป็นขนาดไหนกัน
เรียกว่า เรียกว่าฟันเหยินครับของคู่เรา เรียกว่าฮอปอยู่ ก็ ความสัมพันธ์ เป็นการไม่ค่อยพูดกันเท่าไหร่ เรียกว่าเป็นใบเอาไว้แล้ว
จริงๆเหมือนไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยได้พูดกันเลยในซีซั่นนี้คือมองมองตากันมองหน้ากันอย่างเดียวคอมเมนต์กัน
มองยังไง
เราทำอะไรกันบ้าง
แล้วมองเออ
มองยังไง
เราทำอะไรกันยังไง
มองมอง
มองเรามอง
สาธิตสาธิตให้ดูหน่อยว่ามันมองกันยังไง
พี่อยากรู้อ่ะ
ครับ
เราใช้วิธี ขับเคี่ยวกันทางอารมณ์
อะไรนะฮะ
เราใช้วิธีขับเคี่ยวกันทางอารมณ์ไม่ได้พูดกัน
การแสดง acting หรือว่าต้องพูด
คือถ้าผมพูดมันก็เรียกว่าจะจบเรื่องเลยอ่ะ
เน้นเน้น acting ทางสีหน้าท่าทางแววตาอย่างเดียวเลย
เป็นการมองกันมากกว่า
ในส่วนความร้ายนั้นผมว่าก็ ไม่รู้ถ้าถ้าสำหรับดีนดีนก็ไม่รู้ว่าจะร้ายหรือว่าไม่ร้ายก็ต้องรอดูแต่ผมมองว่าผมก็ไม่อยากร้ายหรอก
หรือว่านี่วันที่ท้ายนี้เรากลับใจเหรอเปลี่ยนใจ
ไม่รู้
ถ่ายเสร็จแล้ว
คือไม่ไม่อยาก spoil ปูนหลุดอ่ะเพราะมันเออมัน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 แบบคือคือไม่รู้ว่ามันจะมาแก้ไขหรือว่าจะมาแก้แค้นอ่าต้องบอกงี้ดีกว่าถ้าแก้แค้นก็คงแก้แค้นที่สุดไปอยู่ฝั่งโทนี่แต่ถ้าแก้ไขก็คงไปอยู่ฝั่ง X Hunter อะไรเงี้ย
เพราะเป็นคนชั่วครับ เฮ้ยวินเนอร์เป็นคนชั่ว
เขาเป็นคนชั่ว เขาเป็นคนชั่ว
วินเนอร์วินเนอร์เป็นคนชั่วครับก็คือเอาวินเนอร์ก็ยังเรียกว่า เป็นมือขวาให้กับปะป่าโทนี่แล้วกันก็เป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นครับก็ยังห้าวดองๆอยู่ครับ อะไรนะครับ
ขวาขวากลับมาเราไหม
ก็งงเหมือนกันว่า ภาคที่แล้วก็เห็นเขาแบบเดสมอลเล่ไปแล้ว แล้วอยู่ดีเขากลับมาได้ก็ก็ก็ช็อกเหมือนกับตัวละครเพชรต่างนั่นแหละครับแต่ก็ เพราะอะไรก็ต้องรอไปติดตามในซีรีส์ดีกว่า
มุมต่างๆที่ทุกคนเคยเห็นก็กลับไปแวะเวียนครับ ยังซับน้ำตา
ครับก็ ฝากคู่อลันเจฟครับผมก็ในซีซั่นนี้ก็เรียกว่ามีปัญหาหลายอย่างให้ให้คนดูลุ้นแน่นอนทุกทุก อี พี เลย ทั้งเรื่องปัญหาของเราสองคนเรื่องปัญหาในบ้านที่ต่างคนต่างแบบ ต่างแบบต่างคนต่างแบบ
ไม่พูดกันไม่สื่อสาร
ไม่พูดกันไม่สื่อสารกันครับผมก็อยากให้ทุกคนลุ้นคู่เราแล้วก็ทุกคู่เลยครับผมฝากติดตามด้วยครับ
ก็ดูว่าเจฟเนี่ยจะตายหรือเปล่า
เฮ้ยอย่าอุตส่าห์ไม่พูดถึงเรื่องนั้น
เอาก็เจฟพูดว่าไม่อยากตาย ไม่อะไรด้วยอ๋อ
ไว้อะไร
พูดอย่างนี้นะรอติดตามครับ
วันที่สิบสามโรงแรมอยู่ไหนโอ้อยู่นู่นมันวันวัน
หนูเลือกดีๆว่าหนูจะยืนยังไงนะลูก จะยืนตรงกลาง
ยืนดีๆนะ
ยังไงดี เราจะไปอยู่ไหนเนี่ยตอนนี้เราสองคนอยู่ไหน
ตรงไหนนี่จ๊ะ
นี่ละกัน
อ่า
เลือกยืนถูกไหมลูก
เออเรื่องนี้
ฉันมาทำอะไร
อ่ะวันนี้เป็นไงบ้างกับเราเป็นตัวละคร สามกับบทบาทของเราเป็นไงบ้าง
วิลลี่นะครับ เปิดมา อี พี หนึ่งก็ ก็ไลน์แล้วอ่ะ มันแบบหลายๆคนน่าจะได้ดู teaser ไปแล้ว
yes
เรามีเสียงหัวเราะอันเป็นแบบ ไวร้ายไวร้ายหัวเราะแบบวิลลี่
อ่า
ใช่ ก็ อยากให้คนดูรอเชียร์ครับว่าจะออกมาเป็นยังไง
เราไปเรียนความร้ายมาจากใคร
โอ้ย
อันนี้ดิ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 
ถ้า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 เอาความจริงเลยพี่ปีเตอร์คอยช่วยกัน
เขาเป็นครูการแสดงไง
มีไหมมีไหม
มีไหม
มีไหมมีไหม
สักคนหนึ่งสักคนหนึ่ง
สักคนหนึ่ง
เออใครสอนไลน์ลูก
เดียวเรื่องเดียว
คนเนี้ย
เฮ้ย
ตอนไหน
ตอนไหน
พี่ปิงพี่ปิงพูดแล้ว
เราเรียนรู้ครับเรียนรู้สายตา
อ๋อ
ผมไปดูซีซั่นหนึ่งมา
ครับ
ทำการบ้านมาเลย เพื่อมาเล่นด้วย
อ่าไม่เราเนี่ยนะมองพี่บ่อย
เราเราไปจริงๆลูกกับเขามี character เราเป็นยังไงบ้างเขาอยากให้ออกมาเป็นแบบไหน
ประโยคที่พี่ปีเตอร์ชอบพูดเลยคือ ขอมันมัน ขอมันมัน
เน้นฉากไหนที่มัน
มันทุกฉาก
มันทุกฉาก แล้วชอบฉากไหนที่สุด
เพราะ ของเขาหนึ่งหนึ่งถึงห้าวิคือของเขา แต่หกถึงแปดคือของเรา
อุ้ย เราแบ่งกันเหรอ
หกถึงแปด
ใครแบ่งไม่แบ่งอะไรนะ
ที่มาจากอ่างน้ำแล้วก็เออโซ่เลย
โอ้โห
ขอโทษนะครับแพนกล้องหาคนนี้หน่อย
พี่ไม่สามารถพูดออกมาเป็นคำได้ที่แบบตัวคิดถึงหมูเด้งก็โซ่เลยเป็นยังไงบ้างมันเป็นยังไงบ้างกับ เอ็น ซี ของเรา
เอ็น ซี มันก็มันมันก็มันมันคือคำพูดว่าอะไรนะ
ฮะ
เหลียวอะไรนะ
อ๋อเหลียว
สูง
เหลียวสูง มันก็มันก็ทำให้ใจเต้นนะครับตอนเล่นตอนเล่นก็แบบใจเต้นใจเต้นมาก
ในฐานะตัวละครเราเป็น spark อะไรเขาจนกลายเป็นตัวแปรได้
คือเราเนี่ย ติดตามเขามาตั้งแต่ตั้งแต่แรก คุณคุณทำอะไรผม
ฮะไม่มี
โอ้ใช่ครับ
เป็นฉันละสิ
และและและเราหาทางแย่งเขามายังไง
หาทางแย่งเหรอครับ
เออหาทางแย่งเขามายังไง
จริงๆก็ไม่ได้แย่งนะก็มาเอง
ทำยังไงทำยังไงเขาถึงมาพี่อยากรู้ว่าทำยังไงเขาถึงมา
อืมเห็นเห็นเขาเหงาเขาก็แวะมา
พอเป็นกันต้องคุย
เอาแบบแบบ
เออพาเวลให้เขาเรียกนะดูแลน้องยังไงบ้างเพราะว่าน้องใหม่ทั้งฉาก เอ็น ซี ทั้งฉากซีนอารมณ์อะไรอย่างเงี้ย
มี เอ็น ซี ด้วยเหรอเราสองคนอ่ะ
เอา
อ่า
แป๊บนึงทำไมต้องเก่งกันหมดไม่เข้าใจสามคนนี้ก็เก่งสามคนนี้ก็เก่ง หารรวมสองแสนเนี่ยคนไหนหารรวมแล้วเป็นไงพาเวลเราดูแลน้องยังไงบ้าง
ก็น่าจะเป็นเรื่องการแสดงช่วยๆกันเพราะว่าน้องก็เพิ่งเข้ามาแล้วก็แบบยังแบบยังไม่สนิทกับเพื่อนๆแบบบางทีเขาก็ยังเกรงอยู่แบบว่าเข้าซีนด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย ก็ยังแบบอย่างที่พี่ปีเตอร์เคยพูดไปแบบบางซีนเขาต้องเล่นแบบเป็นห้าวๆเลยกลัวพูดได้ไหมฮะกลัวส้นตีนเลยฮะแล้วก็แล้วแบบแล้ว เขาบางทีเขาเกรงใจผมไม่กล้าเล่นก็แบบเออบอกเขาว่าไม่เป็นไรเล่นเลย
แล้วพอเขาเล่นเล่น
ก็ทำถึง ปิดกล้องแล้วยังไม่ลืมเลย
แล้วแล้วกูล่ะมีมีทีที่ต้องเชื่อเฉือนกับเขาเพื่อแย่งของ
โอ้โห มีเหมือนกันทำถึงเหมือนกัน
ท่าเมื่อกี้เนี่ยไม่น่าเลย
ไม่เป็นการจำลองจำลองเออเพราะว่าใน trailer นี่เรามีมีไปแบบซิ่งซิ่งๆแบบรถจิ๋วรถ มีโกคาร์ทด้วยแล้วเนี่ย
เราฝึกกันทั้งวันอ่ะกว่าจะได้ขับ
บอกเลยว่าขับจริงซิ่งมากวันนั้นอ่ะ
แข่งรถกับแข่งรักกับเขาแข่งเรื่องอะไรหนักกว่ากัน
แข่งเรื่องความรักเหรอครับ
แข่งรถกับแข่งรักกับแข่งกับเขาว่าแข่งเรื่องอะไรหนักกว่ากัน
เราจะชนะเรื่องอะไร
แข่งรถไม่ถนัดแข่งรักแล้วกัน
แข่งแล้วก็แพ้ดิ
เอ้ย อะไรครับเนี่ย
ฟินลูกดอก
อ่ะโอเคพี่ชอย
Pit Babe Pit Babe เป็นหนึ่งในเรื่องที่มีสมาชิกไอชีดูมากที่สุดอยู่แล้ว ในปีนั้นในช่วงปีนั้นเนาะกลายเป็นซีรีส์ที่ peak ที่สุดเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วอ่ะเรา เราก็มั่นใจ <laughs> ว่าซีซั่นสองก็จะเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่สมาชิกของเราแบบชื่นชอบ แล้วก็แบบกวาดแฟนๆทั่วโลกเข้ามาดูด้วยกันนะครับผมไม่ใช่แค่ในไทยเลยต้องบอกแฟนๆ Pit Babe ไม่ได้อยู่แค่ในไทย เห็นได้จาก fan meet ต่างๆ มาจากการดูทางแพลตฟอร์มออนไลน์ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว แล้วก็ไปจนถึงแบบพบปะตัวจริงมันมันเห็น feedback สะท้อนกันเลย
พี่ปีเตอร์พอพี่ปีเตอร์พี่ปีเตอร์ดูแล้วพี่ปีเตอร์คิดว่ามันภาคสามไปต่อได้ไหม หมายถึงว่าพอเราดูแล้วแบบ
มันจะมีโอกาส
มันจะเป็นไรภาคได้ไหม
เฮ้ยเราประกาศไปแล้วนี่
ไม่แน่นอนภาคสองจุดหนึ่งครับ
เอาว่าเอาว่ามารอดูสองกันก่อน
ในฐานะที่พี่ปีเตอร์คิดว่านักแสดง character มันสามารถติดต่อได้
ได้ไหมได้ครับยังก็ยังไปได้เพราะว่า แม้กระทั่งถึงปลายซีซั่นเนี้ยหลายๆคู่ก็ยังเหมือนเพิ่งจะจะรู้จักกันมากขึ้น มันก็ยังไปได้อีก
มาแน่
จะได้ชมแน่เมื่อไหร่
แล้วเราจะได้ดูกันนะคะ Pit Babe สองนะคะวัน ศุกร์ที่ สองพฤษภาคมนี้แน่นอนค่ะทางช่องวันสามสิบเอ็ดแล้วก็ทางไอชีอีด้วย แล้วก็ได้มาดูพร้อมๆกันที่สยามภาวลัยด้วยสำหรับคนที่มีบัตรแล้วนะคะเพราะว่าบัตรเราไปแล้วค่ะ
เวอร์ชัน uncut ในไอชีเป็นไงฮะสุดเต็มขนาดไหน
เป็นยังไงครับ
ดูเดือดมากครับดูเดือด
จริงเหรอพี่
ดูเดือด
พี่เตอร์ครับ ผมมีคำถามที่จะถามหน้าสื่อเลยครับ อี พี แรกเป็นไงบ้างครับ อันนั้นนะพี่
อันนั้นน่ะ
ได้อยู่ใช่ไหมฮะ
ก็ดูเดือดนะครับ
โอเค
มีครับมีครับ
แล้วคิดดูสิว่า กลุ่มคนที่เขาช่วงชิงบัตร เขาจะต้องได้ได้ดูในจอภาวลัย มันจะเต็มตามาก
โอ้โหเต็มตา
วันนั้นผมพอกผิวแล้วพ่อ
ครับก็
เอาแล้วจะมี
ค่ะเราไป
ครับผมก็ถ้ามีครั้งหน้าก็ก็ต้องไม่พลาดนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ยืนแล้วเหรอ